ก็เลยลองเลยมาที่เซ็นทรัลอยุธยา
โชว์ ขนมการบินไทย
ไม่เคยมาเลยทุกคน ก็ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยง 10 นาทีแล้วนะคะ มาลุ้นที่จอดรถกันแต่อาจจะแบบไม่เยอะเท่าไหร่นะ เพราะว่าเท่าที่ดูก็ยังพอแบบว่างๆอยู่เนาะ ขึ้นมาแล้ว อันนี้ชั้น G ไปเดี๋ยวเราไปหา MK ก่อน
นี่มันอยุธยาจริง
เปิดเพลงบุพเพสันนิวาสด้วยทุกคน
แม่ถ้าขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง
<laughs> ใช่ใช่ลองไปดูซิ อุ้ยข้างบนมีศาลาไทย
ๆเมื่อกี้เจอร้านนี้เลยพอทุกขโมย
เออ ขนมหม้อแกงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็แบบมีทำสดๆ ไปหาข้าวกินก่อน ไป
นี่ที่
วันนี้วันที่18ไงมอบตัว
มีบอลลูน มีบอลลูน festival ที่ตอนเย็น
หรอวันนี้หรอ
เวลาเมื่อกี้
อ๋อ ตรงนี้ก็เป็นเหมือน food court เนอะแบบให้นั่งกินข้าวอะไรอย่างเงี้ย อืม ตกแต่งสไตล์ไทยๆ
โนโน่
เออ มีอะโวคาโดปั่นด้วย59โอเคเลยอ่ะ นี่ไงคนขายก็แต่งชุดไทยด้วยนะทุกคน เออ ดีเนอะแบบไทยไทย นี่กล้วยทอดเป็นไง กล้วยสดๆ กล้วยทอด มันทอด
ที่ชาสีชาไฮโซมากเลย
พ่อไปถึงชั้นสองเล
<laughs>
ย
อันนี้ดูชา
ชั้นสอง
ไปข้างล่างก็เป็นท็อปนะคะ
อ้าวเมื่อกี้
อันนี้เป็นหมีวาเลนไทน์อยู่เลย <laughs> เดี๋ยวเราขึ้นไปหาข้าวกินก่อนทุกคน น่ารัก มีแค่3ชั้นเนาะ ทั้งหมด3ชั้นด้วยกัน นี่ ชั้น2อ๋อ เป็นโซนโรบินสัน แล้วก็เป็นพวกขายของอาหารน่าจะอยู่ชั้น3ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง อันนี้ขึ้นมาก็เจอวัตสันเลย แล้วก็เป็นแบบพวก ร้านทรูร้านอะไรอย่างเงี้ย ชั้น L โอเค อ๋อมีคามุ วันนี้เจอแต่คามุ เดี๋ยวเราขึ้นไปอีก มีฮอลล์ด้วย ข้างบนเป็นอยุธยาฮอลล์ เออ สวยดีอ่ะ
แม่กับเรื่องกลับไปนี่ชั้นอะไร
อันนี้เดอะล็อกชาบูปะ
แม่คะนี่ชั้นอะไรของ
ชั้น2 เห็นเลขไหม
แต่เมื่อกี้ชั้น L อ่ะ
เออ เขาอาจจะตีเป็นชั้น1ไง แต่เขาเรียก L ไปดู หิวข้าวแล้วไปหา MK กินกันก่อน อันนี้ ชาบูชิ เชสเตอร์กริล ซูกิชิ สรุปไม่มี MK พ่อดูจากที่ไหนว่ามี
นี่
<laughs> มีเหรอ
มันต้องอยู่กับแอปพลิเคชัน อยู่
อ๋อมีอากะน่าจะอยู่ฝั่งนู้นนะพ่อฝั่งขวา ข้างบนเป็นธนาคาร อ๋อนี่มีแหลมเจริญมียาโยอิเซเว่นเซน อ๋อเดี๋ยว MK ก็คงอยู่แถวนี้แหละพิซซ่าฮัท อ๋อมีแหลมเจริญมีร้านลาวยวนอาหารเยอะเหมือนกัน
อาสังคโลก
เออนี่ถ้วยชามสังคโลก ฟู้ดพาร์ค เออนี้สวย
คิดดู
อันนี้เจ๋ง แหลมเจริญนี่ไง MK อันนี้โออิชิ
อะไรคิดเดินไปก่อน
บิสโทโร มอนชอนโอ้ยอาหารเยอะ ชินคันเซ็นก็มี บาร์บีคิวพลาซ่า MK จะสั่งชุดอะไรอยู่แล้วใช่ป่ะ
ใช่
เอองั้นก็สั่งได้เลย มีบุฟเฟ่ด้วยชินคันเซ็น อันนี้ MK ไปเลี้ยวเข้า MK อันนี้คืออะไรอ่ะ
ชุดหมูอะไรนะหมูชาบูเหรอ
ไม่รู้ว่าชุดนี้ไม่เห็นเคยได้มาก่อน
ที่ดี แล้วก็สั่งเนื้อเพิ่มอีก1,000
เท่าไหร่ อ๋อเนี่ย เออเจ๋งอ่ะอันนี้เป็น food court เนอะ food park ข้างในก็มีสนามเด็กเล่นด้วยอ่ะ นี่ไงคิด สำหรับเด็กอายุ3 ถึง 12เออเจ๋งอ่ะ เออ โอ้ยของเล่นน่ารักจัง บ๊ายบาย อ๋อคิซูน่าสาขานี้ดีมากมี zipline ด้วยทุกคน นี่ zipline ของเล่นเยอะอ่ะ โอ้ยชั้นสองนี่คือกว้างมากๆนะคะ แบบมีที่เรียนพิเศษ มี food park อะไรอย่างเงี้ยเนาะ มีแบบ playground เด็กให้เล่นฟรี อันนี้ก็เป็นแบบ Click Robot แล้วก็แบบมีภาษาจีน ภาษาอังกฤษ มีให้เล่นเกมด้วยทุกคน นี่มีถ่ายสติกเกอร์ พีทก็คืออยู่ตรงนี้ สนุกไปเลย playground พีทจะเล่น โกคาร์ทนะจ๊ะ
ต้องคันเล็กก่อนนะลูก
พีทอยากเล่นโกคาร์ทอ้าวแต่ว่าขามันยาวไปเปล่า
มันบังคับง่ายกว่า แม่ไม่เคยเล่นอ่ะมันจะกดปุ่มเดียวอันนี้มันมีทั้งเบรกต้องบังคับเขากลัวจะไม่เป็น
อ๋อ อ๋อ เอาดิ
นะ เราก็ต้องคอยเบรกไงลูก
ไม่เคยเล่นนะคะ ก็เลยต้องเอาคันเล็กก่อนเนาะ มันจะมีคันเร่งแค่อันเดียวก็คือเหยียบอย่างเดียวเนาะ แต่ถ้าเป็นคันใหญ่อย่างที่เขาอย่างเงี้ย เขาจะเป็นแบบ มีเบรกแล้วก็มีคันเร่งเนาะ ถ้าเล่นเป็นแล้วอ่ะ แต่คิดเพิ่งเริ่ม <laughs> เพิ่งเริ่มก็ชนรั้วแล้วจ้ะ ได้ไหมอ่ะ
รถไฟ
เร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยวเขาเปลี่ยนคันให้
ฮะ
เปลี่ยนคันคันนี้จะยากไปหน่อยเปลี่ยนคันสีขาว
เอาเปลี่ยนคันเหรอ ทำไมอ่ะ
อันนี้มันไวมาก
อ๋อไวมาก ไปแบบเกรงๆเพิ่งเคยขับครั้งแรก <laughs> เกรงสุดชีวิต
แล้วนี่ก็คือสระว่ายน้ำเนี่ย
เออจินตนาการเริ่มเก่งนะการว่ายน้
อ๋อเหรอสระว่ายน้ำ ต่อมาครึ่งชั่วโมงได้แล้วมั้งเนี่ย เกินแล้ว40 นาที
ำนิ่งเลยอ่ะ ไม่จีบไม่อะไรเลย
สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามารับชมค่ะฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ